สวัสดีพี่น้องประชาชนทุกท่านนะครับยังไงก็ขอโอกาสให้กับ ด้วยนะครับจากพรรคประชาชนครับ
ไปเดี๋ยวเราลงเดินกันข้างหน้า
อ๋อลงเลยแล้วเหรอ
อุ้ยเขาเหมือนโบกมือใช่เราไหมเดี๋ยวลงเลยค่ะเดี๋ยวลงตรงนั้นเลย
โอ้สวัสดีครับผม
มีโบกมือด้วย
เดี๋ยวลงตรงนั้นเลย
โอ้โหป้ายเบ้ยครบมือถือครบ
อ๋อ ทุกอย่างครบโบชัวครบ
ระวังนะครับต้องเดินนิดนึงนะครับได้ครับยินดีครับ
ต้องลงแล้วล่ะงานนี้ ถ่ายรูปหน่อยนะคะ ต้องลงแล้วค่ะทุกคนขนาดนี้เนาะ
เราปกติต้องลง
ลงนี้
อ๋อโอเคงั้นลงเลย
ลงนี้เลยยาวเลย
โอเค
ประชาชนโบกมือให้ลงจอดค่ะทุกคนแม่ถ่ายตัวเองถ่ายไหมจะถ่ายให้
ไม่เป็นไรค่ะให้ไปเดี๋ยวค่ะ ไป
ขอบพระคุณครับผม
เลยดีใจ
เมื่อกี้เห็นว่ายืนอยู่ขับไปนั่นน่ะเร็วมากเลยมีไปน้ำต่อใช่ไหมคะ
อ๋อ เดี๋ยวต้องหาคลิปนะครับ
เดี๋ยวเราเดินซอยโคสิตก่อนครับ
อันนี้เขาทำคลิป
แล้วเดี๋ยวเราอาจจะไปคลิปวิลเลจแล้วเดี๋ยวเรากลับมาเดินตลาดบ้านโป่ง ครับผม
กระเป๋าไว้บนรถได้เนาะ
จะได้ไปเจออีกรอบนึงแต่คนขับรถขับเร็วมาก
ที่หนักไง
อ๋อเพราะเรา
ที่หนักไง
มันเวลา
ต้องวิ่งตามกำหนดเวลาเนาะ
เป็นผมคุณแบงค์นี่
ขอบคุณมากครับฝากเบอร์หนึ่งด้วยนะ
ขอบคุณเชียร์ทั้งบ้านเลยขอบคุณมากขอบคุณมากเลยค่ะ
โอ้ขอบคุณมาก
ให้ดูไลฟ์ตลอดเลยขอบคุณค่ะไลฟ์นะ
อ๋อของพี่เหรอ โอ้มีสั่งห้ามเราปิดไลน์ด้วยค่ะทุกคนเราก็ว่าเอ๊ะเสียงมาจากไหนนะคะ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับให้ฝากเบอร์หนึ่งด้วยนะครับผม
เลยครับ
ไอ้ตรงนี้เขาเรียกว่าอะไรแยกอะไรวะ เดี๋ยวคุณแบงค์จะเดินถนน โคสิตสกุลนะคะ ก็จะเดิน แบบนี้นะคะ ข้ามไหม ได้
ร้านอาหาร ชาบูพิเศษ
อ๋อ
กินเยอะมาก
เขาไม่แจกได้เหรอ้
ได ครับ
เข้าไหม
ชัวร์หรือเปล่า
สวยได้แจกได้เข้าไปแจกได้
ชัวร์นะ
ได้เพราะว่าพี่
ร้านเข้าไปแจกได้
เพชร
พี่เพชรทำเป็นตัวอย่างแล้ว
เบิกทางให้ผมแล้ว
แต่แอดจะไม่เข้านะคะได้ไหมอ่ะ ไม่แน่ใจ ออกมาตัวเอง ไม่กล้าเข้าอ่ะกลัวว่า คุณแบงค์เข้าไปแจกโบชัวในร้านชาบูนะคะเราจะขออยู่ข้างนอกนิดนึงนะคะ
ไอ้ตัวละโคงอันเล็กอะ
ไม่อันใหญ่อะ
ไม่ใช่
อ๋อ แจกได้เลย
ระวังหัวนะครับระวัง
แจกไหม
ระวังทางต่างระดับ สวัสดีครับ สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะขณะนี้เราอยู่กันที่ราชบุรีค่ะทุกคนคุณแบงค์นะคะ สุพนัทนะคะ
อ๋อหน้าผมไม่ใช่ สวัสดีครับสวัสดีครับขอรบกวนเวลาสักครู่นะครับ และฝากไว้หนึ่งนะครับคุณชัยรัตน์ครับ
มาเดินช่วยหาเสียงคุณบุญชัยรัตน์ศักดิ์อิสรพงษ์เบอร์1ราชบุรีอบจค่ะ
ไปแล้ว ต้องมาไปแล้ว
ชัยรัตน์ครับผมฝากด้วยนะครับขอบคุณครับ
เดี๋ยวไปเจอกับพี่แบงค์ได้ที่ฟิตเนสนะครับ
เดี๋ยวไปเจอกับพี่แบงค์ได้ที่ฟิตเนสนะคะทุกคน
โลโลเจ สวัสดีครับ
สวัสดีครับขอรบกวนเวลาสักครู่นะครับขอประชาสัมพันธ์นิดนึงนะครับ
สวัสดีครับผม
1 กันยายนนี้นะคะมีเลือกตั้งนายกอบจฝากด้วยนะคะเบอร์ 1ค่ะ
ขอบคุณครับ นะครับ
ร้านนี้เป็นแฟนคลับ
สวัสดีครับผม ขออนุญาตครับ ขออนุญาตฝากเบอร์หนึ่งให้คุณชัยรัตน์ด้วยนะครับผม
1 กันยานะครับกาเบอร์ 1นะครับชัยรัตน์นะครับ
ขอบคุณมากเลยครับ ขอบคุณครับผม ขอบคุณครับ
มาแล้วค่ะ
ใช่
ตอนนี้เราอยู่ที่ซอย
เข้าร้านทำผมได้นะครับ
แถบนี้จะเป็นย่านเป็นร้านค้านะคะ มีร้านทำผมร้านขายยาร้านอะไรประมาณนี้ค่ะ
ยกอบจนะครับ
มากครับ
เบอร์1นะครับชัยรัตน์ครับ
ครับผม
ชัยรัตน์เบอร์ 1 นะครับ1 กันยา
ฝากเบอร์หนึ่งด้วยนะครับ
ออกไปใช้สิทธิ์เลือกตั้ง
เขาเรียกว่าเคาะประตูบ้านค่ะทุกคน แจกเลยค่ะ
ครับผมเนี่ยของขายคุณชัยรัตน์เบอร์หนึ่งด้วยนะครับผม
ฝากด้วยนะครับ เบอร์1นะครับ1กันยานะครับ
ได้ครับในขออนุญาตฝากเบอร์หนึ่งคุณชัยรัตน์ด้วยนะครับขอบคุณ
อย่าลืมออกไปใช้สิทธิ์กันนะครับ 1 กันยานี้มีเลือกตั้งนายกอบจนะครับ ออกมาช่วยกันใช้สิทธิ์ใช้เสียงนะครับเลือกเบอร์1ครับตัวแทนจากพรรคประชาชน นะครับไทยรัฐครับเบอร์1ครับ1กันยานะครับ1กันยานี้นะครับมีเลือกตั้งนายกอบจนะครับ
สวัสดีครับผมโอ้โห
เบอร์หนึ่งครับเบอร์หนึ่ง
รู้ได้ไงอยู่นี้
1 กันยา
อุ้ย มาดักรอเป็นโจรมุมตึกเลย
มีเพื่อนบอกเพื่อนนะครับมีญาติบอกญาตินะครับ1
เกือบตกท่อไปเรียบร้อยแล้ว
กันยานี้เลือกตั้งนะครับนายกอบจ นะครับเบอร์หนึ่งนะครับไทยรัฐครับเบอร์หนึ่ง
รู้ได้ไงคะว่าอยู่ตรงนี้
จากพรรคประชาชนนะครับวัน
เดี๋ยวตามไป
ฮะ
นี้
ฟิชวิลเลจได้นะคะถ้าใครยังไม่
อ๋อไลฟ์สด
เราไลฟ์กันกี่
เลือกงานนะ
มา
ช่องครับ
คะ
ช่วยหาเสียง
หรือมีช่องนี้ช่องเดียวเลยตอนนี้
เลือกตั้งนายกอบจนะครับเบอร์หนึ่งนะครับเบอร์หนึ่งครับ1 กันยาเบอร์หนึ่งนะครับ
โหเก็บทุกคอลเลกชันครบถ้วน
เป็น FC ใครเนาะ
ขอบคุณครับ
ออกไปใช้สิทธิ์ใช้เสียงนะครับ
เป็นน้องนะคะ เป็น FC สสแบงค์นะคะ เอามาให้สส
โอ้โห
ขอบคุณมากนะครับอย่าลืมบอกคนที่บ้านนะ
เอาไม้เสร็จเลยค่ะถ่ายเซลฟี่ด้วยค่ะ
เบอร์หนึ่งนะครับ1 กันยาครับ
ให้พี่แบงค์เซลฟี่ให้ไหม
สวัสดีครับนะครับอย่าลืมออกไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งกันนะครับ
เบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งไม่ใช่เลขสองลูกเลขหนึ่งเออ
โอเคขอบคุณครับ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากครับ
ช่วงนี้ไม่สามารถ
เดี๋ยว
สวัสดีครับ
เบอร์สองได้ลูก
ชนะแล้วค่อยเลขสอง
ครับ1 กันยาครับกาเบอร์หนึ่งนะครับ
น้องก็จะเลยสู้ๆใช่ไหม
คนเล่นนอนก่อน
โห น้องมาดักนะน้องมาตามไลน์ค่ะ ถ้าเป็นคนลาดลีเขาเห็นแค่ location เขาจะรู้ว่าอยู่ที่ไหน เราเรียกว่าอันนี้คือเคาะประตูบ้านค่ะ
อย่าลืมออกไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งนะครับ
ไอ้ยะ แม่ส่งสัญญาณชูหนึ่งนิ้วนะคะในร้านอาหารนะคะ อีป๊อกชูหนึ่งนิ้ว
สวัสดีครับสวัสดีท่านที่อยู่ในร้านด้วยนะครับ
อ่ะ
เบอร์หนึ่งนะครับ1 กันยาตัวแทนจากพรรคประชาชนครับวันนี้คุณพนักงานคะแนนออกมาช่วยหา
หนึ่ง
ข้ามไปฝั่งตรงข้ามบ้าง
เสียงนะครับ 1 กันยากาเบอร์หนึ่งครับ
แม่เข้าไปฝั่งนู้นไหม
ได้ได้ได้
ไทยรัฐนะครับ
ฝั่งนู้นไหม
ศักดิ์สระวงนะครับ
ระวังรถค่ะ
เบอร์หนึ่งนะครับเบอร์หนึ่ง1 กันยานี้นะครับเลือกตั้งนายกอบจ อยากให้พี่น้องชาวราชบุรีทุกท่านนะครับออกมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งกัน1 กันยานี้นะครับขอบคุณครับอย่าลืมออกมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งนะครับเบอร์หนึ่งนะครับไทยรัฐนะครับ
อนุญาตครับผม
ขออนุญาต
โทษนะคะ
ฝากด้วยนะครับผม อ๋ออะไรนะครับ อ๋อ อันนี้คุณบุญใจรัตน์ครับผมผมเป็นสสกรุงเทพมาช่วยหาเสียงครับ ขอบคุณมาก
ขายกันเนาะขายกันเนาะ
ร้าน
ได้ครับได้ฝากด้วยนะครับผม
ชาบูนะครับอย่าลืมออกไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งนะครับ
ขอบพระคุณมากครับ ฝากที่ร้านด้วยนะ
1 กันยานี้นะครับเลือกตั้งนะครับนายกอบจนะครับเบอร์หนึ่งนะครับ เบอร์หนึ่งครับ
เราไม่รู้ว่าจะมีคน
แม่ครับอย่าลืมนะครับเลือกตั้งนายกอบจวันอาทิตย์นี้นะครับ1 กันยาเบอร์หนึ่งนะครับ
เหมือนว่าฝนกำลังจะมาค่ะทุกคนเหมือนว่าฝนกำลังจะมาเนาะ
1 กันยา เบอร์หนึ่งไทยรัฐ
มันประมาณว่ามืดๆนิดนึงนะคะ
ไทยรัฐผู้สมัครครับ เบอร์หนึ่งนะครับ อย่าลืมออกไปใช้สิทธิ์เลือกตั้ง
ใครที่เป็น FC นะคะของเต้าแบงค์นะคะ ก็ตามไลฟ์มาส่งกำลังใจได้นะคะ
เบอร์หนึ่ง
แอดรู้เพราะคุณดูอยู่
นะครับเลือกตั้งนายกอบจนะครับผู้สมัครชัยรัตน์เบอร์หนึ่งครับ
แล้วฝากเบอร์หนึ่งนะครับขอบคุณมากครับ
อย่าลืมออกไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งกันนะครับกันยานะครับ ขอบคุณครับ
ไปไหนต่อไปไหนต่อ บ้านนะเดินทางดีๆครับ
ขอบคุณมากนะครับ1 กันยานี้นะครับ
ใกล้เวลาเข้ามาแล้วนะคะ ก็จะค่อนข้างหาเสียงค่อนข้างดุเดือดนิดนึงนะคะ
ครับ1 กันยานี้
ร้านนี้ก่อนร้านนี้ก่อน
ขออนุญาตนะครับ
ครับแบงค์ศุภณัฐครับขออนุญาตหาเสียงให้กับเบอร์หนึ่งครับ
1 กันยานี้นะครับ
ของพรรคประชาชนครับเบอร์หนึ่งครับผม
ส้มส้มส้ม
ครับขอบคุณมากเลยครับ
โอ้แม่บอกว่าส้มส้มส้ม
เลือกตั้งนายกอบจนะครับ1 กันยานี้ออกไป
อย่างที่แม่เจี๊ยบว่านะ ไม่ต้องคุยเยอะค่ะ บอกว่าส้มส้มส้มคือจบ โหนี่บุกเข้ามาในร้านเกมเลย
แล้วเดี๋ยว
เดี๋ยวเราจะไป ตลาดฟิชวิลเลจนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเรา
อันนี้น่าจะเป็นร้าน ตัดผมเสริมสวย
ครับร้านรุ่งอรุณสปานะครับ1 กันยา
สวัสดีครับผมขอฝากเบอร์หนึ่งด้วยนะครับ
อบจ
ชัยรัตน์ครับขอบคุณนะครับ
ออกไปใช้สิทธิ์ใช้เสียงนะครับ1 กันยานี้นะครับกาเบอร์หนึ่ง
คุณแบงค์คือเดินเร็วมาก คุณแบงค์คือเดินเร็วมาก
เบียร์ไทย
สวัสดีครับขออนุญาตฝากด้วยนะครับเบอร์หนึ่ง
1 กันยานี้นะครับ
ผมขออนุญาตวาง
เลือกตั้งนายกอบจ
เดี๋ยวไปเลยเดี๋ยวเพื่อนขอบพระคุณครับผมฝากเบอร์หนึ่งด้วยครับ
อย่าลืมออกไปใช้สิทธิ์ใช้เสียงเลือกตั้งกันนะครับ1 กันยานี้ชัยรัตน์ครับ ผู้สมัครนายกอบจจังหวัดราชบุรีนะครับ
อันนี้เป็นเกมร้านเกม
เดี๋ยวรบกวนการเกม
โอเคโอเค
เราจะไปไหนกันต่อเนาะ
เดี๋ยวเราเดินซอยโคสิตกันครบแล้วเดี๋ยวเรา อาจจะไปฟิชวิลเลจต่อครับ
Fish Village
Fish Village
Fish Village
อุ้ยพี่
ฝากเบอร์หนึ่งนะครับสวัสดีครับผมขอบคุณครับ
แจกกลุ่มนี้ไหม
เลือกตั้งนายกอบจ1 กันยานี้ ท่านนะครับอย่าลืมออกไปใช้สิทธิ์ในการเลือกตั้งนะครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
นะครับ
ขออนุญาตฝากเบอร์หนึ่งด้วยนะครับ
นะครับ
ฝากเบอร์หนึ่งด้วยนะครับ
1 กันยานี้นะครับเลือกตั้งนายกอบจฝากเบอร์หนึ่งครับไทยรัฐ
โอเค เดี๋ยวนะครับโทษทีครับทางนี้ครับ
ไทยรัฐ
ขณะนี้เราอยู่กันที่บ้านโป่งค่ะทุกคน
1 กันยานี้นะครับเลือกตั้งนายกอบจนะครับ ฝากเบอร์หนึ่งด้วยนะครับขออนุญาตใช้เสียงนะครับ
ฝากด้วยนะครับเบอร์หนึ่งครับไทยรัฐครับขอบคุณครับ
ซ้ายเลยครับ
เบอร์หนึ่งนะครับเบอร์หนึ่งครับ1 กันยานี้ เลือกตั้งนายกอบจนะครับฝากเบอร์หนึ่งด้วยนะครับ
เนี่ยครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับวันนี้ขออนุญาตใช้เสียง
ขอรบกวนเวลาสักครู่นะครับ
สวัสดีครับแบงค์ศุภณัฐครับขออนุญาตฝากขอโอกาสให้กับคุณชัยรัตน์ครับเบอร์หนึ่งครับผมฝากพัฒนาด้วยครับขอบคุณครับ
เลือกตั้งนายกอบจนะครับ จากพรรคประชาชน นะครับ ฝากเบอร์หนึ่งด้วยนะครับ
ขอบคุณครับขอบพระคุณครับผม
ประชาชนขับรถแล้วก็ลดกระจกลงชูหนึ่งนิ้วนะคะ
ฝากเบอร์หนึ่งด้วยนะครับเบอร์หนึ่ง ผู้สมัครจากพรรคประชาชนนะครับชัยรัตน์
นะครับ
ชัยรัตน์ครับเบอร์หนึ่ง
ครับผมขอบพระคุณมากครับ ผมวางตรงนี้นะครับขออนุญาตฝากด้วยครับเบอร์หนึ่งครับผมขอบคุณครับ
ฝากเบอร์หนึ่งด้วยนะครับ
สวัสดีครับ1 กันยายนนี้นะครับ การเลือกตั้งนะครับนายกอบจนะครับฝาก ผู้สมัครจากพรรคประชาชนนะครับชัยรัตน์เบอร์หนึ่งครับชัยรัตน์เบอร์หนึ่ง
เราตามคุณแบงค์ศุภณัฐนะคะ เดินตามบ้านนะคะเคาะกระจายตามบ้านเหมือนบอกว่าช่วงนี้นะคะ กระจายออก
สวัสดีครับขออนุญาตครับ
ครอบคลุมทั่วจังหวัดค่ะ
ขออนุญาตใช้เสียงนะครับฝากชัยรัตน์ด้วยนะครับเบอร์หนึ่ง1 กันยายนนี้นะครับ
เข้ามา
เลือกตั้งนาย
ค่ะแจกอาเจกถึงในโรงกลึงเลยทีเดียวเชียว
สมัครนะครับจากพรรคประชาชนนะครับขออนุญาตนะครับ
แม่จ๋าสวัสดีจ้า เดี๋ยวขอรบกวนเวลาประชาสัมพันธ์สักครู่นะครับ
เบอร์หนึ่ง1 กันยายนนี้
ไปตลาด
สวัสดีครับแบงค์ศุภณัฐครับขออนุญาตมาหาเสียงให้กับคุณชัยรัตน์ครับผม
สวัสดีครับ 1 กันยานี้นะครับจะมีการเลือกนายกอบจนะครับอย่าลืม
เลือกตั้งนายกอบจ ก็ขอโอกาสด้วยนะครับ เราจะมาพัฒนาเรื่องของระบบสก
ฝากเบอร์หนึ่งนะครับชัยรัตน์ครับ
อยากพัฒนาเรื่องของรถเมล์ที่มีคุณภาพ
ชัยรัตน์
แม่จ๋าสวัสดีจ้า
ให้ ได้ครับผม ขอบคุณครับ
ขอรบกวนเวลาสักครู่นะ ขอรบกวนแนะนำตัวให้แม่ได้รู้จักนิดนึงนะจ๊ะ ขอมือถือนะครับ
อุ้ยอุ้ย
สวัสดีครับแม่ครับแบงค์ศุภณัฐครับขออนุญาตมาฝากเบอร์หนึ่งคุณหมุนชัยรัตน์นะครับแม่ครับไงผมฝากคุณแม่ด้วยนะผมวางไว้ตรงนี้ได้นะขอบพระคุณมากครับนายกอบจเบอร์หนึ่งครับเลือกหนึ่งกันยานะแม่นะขอบคุณครับ
ขณะนี้นะคะเราก็จะเดินรอบๆตรงเกาะตรงนี้เนาะแล้วคุณแบงค์เองก็จะเดินเคาะตามบ้านแจกบัวชัวเป็นชุดๆค่ะ
วันนี้หลอกกว่าวันนี้หลอกกว่า
อนาคตนะ
กี่ขวบแล้วเอ่ย
กี่ขวบลูกบอกพี่สิ
5 6
6ครับ
6 ขวบ
ครับ
ก็ต้องป.3 นะครับ
ไฟพี่ก่อนไฟพี่ก่อน
อนาคตเนาะ
ขอบคุณครับเดินทางดีๆนะขอบคุณครับผม
สวัสดีครับ
อ๋อไม่รับไม่เป็นไรค่ะ
ครับสวัสดีครับ
นะครับ บ้านติดกันความคิดเห็นไม่เหมือนกันนะคะบ้านนู้นบอกไม่รับบ้านนี้แบบรับค่ะ
นะครับผู้สมัครจากพรรคประชาชนนะครับ
ก็ประชาธิปไตยค่ะ
อย่าลืมออก
ชัดเจนตรงไปตรงมาค่ะรับบอกรับไม่รับบอกไม่รับค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับผม โอเคนะครับ
บอกโอกาสให้เบอร์หนึ่งด้วยครับ
ขอบคุณครับ
นายกอบจครับเลือกตั้งนายกอบจ1 กันยายนนี้กาเบอร์หนึ่งครับ
สวัสดีครับมาแล้ววันนี้มาพร้อมสสอันนี้เป็นผู้นำชุมชน
อ๋อสวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับทำอะไรอยู่ครับนี่ กล้องอยู่
รถใช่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 กำลังทำอยู่
พวกหนูมาฝากเนื้อฝากตัวกับพี่เขา
ได้ขอบคุณมากเลยครับ
ให้กำลังใจด้วย
ขอบคุณครับไงฝากกันด้วยนะครับ ได้ครับถ้ามีอะไรก็แจ้งเข้ามาได้ครับถ้ามีอะไรที่เราช่วยได้ ขอบคุณครับขอบคุณมากขอบคุณมากนะครับ ได้ครับขอบคุณนะครับผม
เชิญครับ 1 กันยานี้นะครับขออนุญาตใช้เสียงเบอร์
กินอะไรอยู่ครับ
1นะครับ
กินอะไรอยู่กินอะไรอยู่
เขียวตุยเลยในซอยค่ะ คุณแบงค์ในซอยนี้เข้าไหม
ได้
ในซอยนี้คนเยอะอยู่นะ
เข้าเหรอ
ประเทศเพื่อนบ้าน
อ๋อ เทสเพื่อนบ้าน
สวัสดีครับวันนี้นะครับ ขออนุญาตใช้เสียงนะครับ 1 กันยานี้มีเลือกตั้งนายกอบจนะครับ
นี่เหมือนชุมชนเก่า พี่แก๊ปพี่แก๊ป เราเดินไปเสร็จแล้วเราทัวร์รถมารับเราได้ไหม
ใช้สิทธิ์เลือกตั้งกันนะครับนายกอบจนะครับ 1 กันยากาเบอร์
โอ้นี่กว่าจะเข้ามานี่ยาก
1ครับ
มันวนจริงๆมันวนมากนะตรงนี้
ผู้สมัครนะครับ ชัยรัตน์ครับ จากอิสระพงศ์นะครับผู้สมัครนายกอบจ
ตอนนี้นะคะ เราเดินอยู่เลียบทางรถไฟค่ะ ถามแอดว่าอยู่ที่ไหน ไม่รู้ค่ะ
ชุมชนลงทูบครับ
อ๋อชุมชนลงทู่
1 กันยานี้นะครับเลือกตั้งนายกอบจ
นี่กี่โมงเอ่ย
ครับฝากเบอร์ 1ด้วยนะครับเบอร์ 1เบอร์
ที่ไหนน้อง
1นะครับ
สวัสดีครับผมให้ขอโอกาสให้กับคุณหมุนชัยรัตน์ด้วยนะครับขอบพระคุณมากเลยครับ
เบอร์ 1นะครับ 1 กันยานี้
สวัสดีครับขอรบกวนขอเข้าไปนิดนึงนะครับ
ผู้สมัครจากพรรคประชาชนนะครับ
แม่จ๋าสวัสดีจ้า
เบอร์ 1นะครับ
สวัสดีครับสสแบงค์ศุภณัฐครับขอโอกาสมาให้กับคุณบุญชัยรัตน์หน่อยนะครับแม่ครับ
นี่สสแบงค์ครับ
สวัสดีครับเบอร์ 1นะครับ
เบอร์หนึ่งครับผมให้ฝาก พิจารณานิดนึงนะครับขอบพระคุณมากนะครับ
ขอบคุณค่ะ
นั่งก่อนใช่ไหม